อรุณสวัสดิ์สวัสดีจ้าครับวันนี้ตื่นแล้วนะตื่นแล้วตื่นแล้วตื่นแล้วเรียบร้อยตื่นมาแบบงัวเงียงัวเงียนิดนึงนะเมื่อคืนกว่าจะกลับมาถึงนี่แล้วก็นอนนี่อาบน้ำนอนก็ประมาณตี 2ตี 3แล้วมั้งไม่รู้เหนื่อยหรือไปหรือเปล่าแต่ว่ากูรู้สึกว่ามันคุ้มนะคุ้มคือแบบกูไม่ได้แบบได้เงินเยอะกว่าที่มันควรจะเป็นเว้ยแต่ว่าคือเรื่องที่ได้มากกว่าเงินคือแบบได้คุยแล้วได้ขับรถเล่นอะไรเงี้ยรู้สึกอย่างนั้นมากกว่าเมื่อวานนะโอ้ยเหี้ยยังรู้สึกอินอยู่เลยเอ้าแต่ว่าวันนี้เริ่มต้นวันเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำเนี่ยก็คือเราจะต้องไปตัดคลิปเมื่อวานก่อนเรายังไม่ได้ตัดคลิปเมื่อวานเลยง่วงจัดนอนไปก่อนก็เลยคิดว่าจริงๆตัดที่นี่ก็ได้แต่ว่าถ้าอยากให้ไวเนี่ยเราต้องไปตัด ทุยไปตัดที่ปอปิ่นเกล้านะเดี๋ยวเราจะไปตัดคลิปที่ปอปิ่นเกล้าแต่ว่าก่อนหน้านั้นก็คงจะแวะไปกินกาแฟ OC แล้วก็ไปตัดคลิปปอปิ่นเกล้าอะไรประมาณนี้แหละแล้วก็เอาของไปเก็บที่ปอปิ่นเกล้าแล้ววันนี้จะออกไปขับรถหรือเปล่าหรือไม่อะไรยังไงก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะแต่ว่าอยากล้างรถหน่อยๆเพราะว่ารู้สึกว่ารถเริ่มเลอะเยอะเกินไปแล้วนะเอาล้างแค่ภายนอกนะภายในก็รู้สึกว่ายังโอเคอยู่นะ <sighs> วันนี้ก็แผนก็น่าจะประมาณนี้แต่ว่าอยากนอนที่ปอปิ่นเกล้าเพราะว่าเผื่อว่าพรุ่งนี้เราจะเอารถไปเคลมหรือว่าอะไรนู่นนี่นั่นที่มีปัญหาก่อนหน้านี้นะก็เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วเดี๋ยวถ่ายให้ดูประมาณนี้แล้วกันสำหรับเริ่มต้นวันกันแบบนี้นะไปอรุณสวัสดิ์สวัสดีจ้าครับ ว้ามาเจออีกทีตอนนี้อยู่ปอปิ่นเกล้านะเมื่อกี้ไปกินกาแฟ OC แล้วก็เจอน้องคนนี้นี่ สวัสดีน้องโบกันดิพวกมึงนี่โอ้โหเจอแฟนคลับปูเป็นไงดังแล้วกูอ่ะ <laughs> ล้อเล่นนะล้อเล่น เอ้ยแต่ว่ารู้สึกดีมากดีใจที่ได้เจอแล้วคือกูอ่ะรีบเว้ยรีบเพราะว่ากูจะต้องมาตัดคลิปเมื่อวานซึ่งไอคลิปเมื่อวานเนี่ยกูเพิ่ง render นี่กูยัง render อยู่เลยตอนนี้ประมาณจะบ่าย 2แล้วขอโทษที่ลงช้าขอโทษมากๆเดี๋ยวจะหาวิธีการแจ้งว่าวันไหนกูจะลงช้านู่นนี่นั่นอ่ะคิดว่าน่าจะแจ้งผ่าน YouTube นี่แหละแพลตฟอร์มเดี๋ยวค่อยว่ากันนะขอคุยเรื่องความรู้สึกที่เจอโบ๊ทหน่อยโอ้รู้สึกดีนะคือแบบกูคิดอยู่แล้วว่าวันหนึ่งเนี่ยถ้ากูทำ YouTube อ่ะมันต้องมีวันแบบนี้ซึ่งแบบคือไม่นับว่าแบบกูไปเจอเพื่อนไปเจอแม่เพื่อนที่เขาดูกูทุกวันอย่างพ่อไอ้หมูแดงเงี้ยอันนี้ไม่นับ <laughs> นับแบบคนที่แบบ newbie เลยใหม่เลยมารู้จักกันจากช่องนี้เลยแล้วก็แบบรู้สึกว่าดีใจแบบโอ้โหคือแบบมันเป็นความรู้สึกที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อนนะนี่คือสิ่งที่พี่จอร์จบอกจริงๆเนาะที่เวลาที่เราเจอแฟนคลับ ดังเบอร์ใหญ่ แต่ว่าประมาณนั้นดีใจนะครับที่ได้เจอโบ๊ทยังไงก็ฝากติดตามกันไปเรื่อยๆนะชิวๆแล้วก็อีช่องทางการติดต่อไม่ใช่ช่องทางการติดต่อพูดผิดไอ ที่กูจะบอกว่าวันไหนลงคลิปช้าคิดว่าจะทำโพสต์แล้วก็แจ้งใน YouTube ดีไหมแบบวันนี้ตื่นสายนะครับขี้เกียจ <laughs> หรือว่าเอ้วันนี้เหนื่อยเหนื่อยเมื่อคืนไม่ได้ตัดนะครับจะเลทนิดนึงอะไรเงี้ยเพราะว่าเนี่ยบางวันอ่ะคนเขาก็รอนะมัน10 โมง 11 โมงอะไรเงี้ย หรือเปล่าวะไม่แน่ใจ อย่างเพลินอย่างเงี้ยเพลินก็จะดูตอนพักใช่ปะซึ่งเนี่ยบ่าย 2แล้วถ้ากูตัดไม่ทันบ่าย 2 ครึ่งเพลินก็จะไม่ได้ดูก็ต้องแจ้งเพลิน <laughs> นะอันนั้นอาจจะเป็นประเด็นสำคัญเลยหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่านั่นแหละครับก็เดี๋ยวลองคิดวิธีแล้วเดี๋ยวจะลองแบบทำโพสต์สวยๆแล้วเอาไว้บอกว่าวันนี้ ไม่ทันนะหรือไม่ก็อาจจะถ่ายเซลฟี่แล้วบอกว่าขอโทษครับ <laughs> ประมาณนั้นโอเคเดี๋ยว render เสร็จแล้วเดี๋ยวอัพคลิปให้นะครับวันนี้ส่วนตอนนี้คิดว่าน่าจะไม่ออกไปขับรถแล้วเพราะว่าเปื่อยแล้วก็โบ๊ทมา made my day ทำให้ผมมีความสุขมากๆก็เลยพอแล้ววันนี้ก็คงไม่ต้องการอะไรแล้ว <laughs> เฉยๆแต่ว่าไอ้เรื่องเคลมรถเนี่ยคิดว่าถัดไปเป็นพรุ่งนี้แล้วกันวันนี้ก็ชิวๆก็ชิวๆอยู่ที่ห้องไปอาจจะเล่นกีตาร์ร้องเพลงนอนทำสวนอีกอย่างหนึ่งก็คือน้องผักยังไม่ให้ดูเลยอ่ะนี่คือน้องผักวันนี้นี่เป็นไงสภาพน่ารักไหมเฮ้ย ก็เติบโตกันครบถ้วนแล้วนะทีนี้ยาวเลยเดี๋ยว น่าจะเอาลงโฟมได้แล้วหรือว่ายังไงวะเราผสมไอ้นี่ก่อนดีไหม ผสมปุ๋ยใส่ในนี้ก่อนเดี๋ยวเราผสมปุ๋ยอันนี้ดีกว่าวันนี้เย็นนี้นะเอ้ยหรือจริงๆมันทำได้เลยป่าวะไม่แน่ใจเอ้ยแต่ว่าขวดมันต้องใส่ในที่มืดป่าวะ หรือว่าเอาฟอยล์มาคลุมเพื่อนบอกว่าให้ลองเอาฟอยล์มาคลุมก็ได้นะมันก็ช่วยได้เหมือนกันในการที่แบบกันแสง เอาฟอยล์คลุมขวดน้ำแล้วก็ผสมในขวดน้ำแล้วกัน เดี๋ยวลองทำดูเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวถ่ายให้ดูว่าแบบทำแล้วมันเป็นยังไงอะนะประมาณนั้นแล้วกันนะเดี๋ยวรีบ render แล้วก็เดี๋ยวรีบมาให้ทุกคนก่อนครับโอเคไปอัพคลิป สวัสดีว่าไงคนดัง
ตลกมากเลยวันเนี้ย ตอนแรกวันนึกว่าเฟิร์นน้อยหน้าเปล่าละ
น้อยหน้าที่อะไร
เพราะวันนี้เปาเล่าให้เฟิร์นฟังว่ามี follower YouTube เขาเรียกว่าอะไรอะ
พวกแม่งอะพวกแม่งอะพวกมึงอะ
ไม่ subscribe ลูกขายลูกขายปามปาม
น้องโบ๊ทน้องโบ๊ทน้องโบ๊ทไม่ใช่ปาไม่ได้ทำขายตรงเรียกลูกขายไง
ลูกขายปามปามอะปามปามมงกุฎเพชรอะแบบว่า
เออ
มาทักลงรูปใน IG
ตอนอยู่ไอใน LOC เหรอ
ชื่อน้องอะไร
น้องโบ๊ทน้องโบ๊ท
น้องโบ๊ทเพิ่นเข้าไปกดไลค์ story IG น้องโบ๊ท
แน่
เผื่อว่าเฟิร์นจะได้ follower เพิ่มอีกหนึ่ง แต่ก็ไม่มีเลยเฟิร์นอุตส่าห์ไปปล่อยเหยื่อไว้ ไม่มี ไม่ได้
อ่ะ
follow กลับเลย
แล้วไงแล้วไงคิดว่าจะน้อยหน้าแล้วไงต่อ
แล้วโอ้ยพอมีคนทักก็เฟิร์นพยายามถามปาว่าเขาถามถึงเฟิร์นไหม
อ๋อไม่แน่ใจแต่เขาน่าจะถามนะ
ถาม เออแล้วเนี่ยเฟิร์นก็รู้สึกโอ้ยเฟิร์นไม่ดังเท่าปาล์มหรอ
<laughs> แล้วไงต่อ
น้อยหน้า
เออ
สักพักหนึ่งเฟิร์นก็ไปกินอะไรตอนนั้นพักกลางวันใช่ไหม
อ่าพักกลางวัน
พอเข้ามาทำงานปุ๊บเฟิร์นก็ ทำหน้าที่เฟิร์นปกติอะทำงานนู่นนี่นั่นแล้วสักพักหนึ่งเขาก็ทัก
เออ
โทษนะครับแบบใช่ที่แฟนทำ YouTube ปะครับ เฟิร์นก็คิ้วขมวด ไปหนึ่งแมตช์คือในใจอะมันคือมันใช่ไงเพราะปาล์มทำแต่ในหัวเฟิร์นอะก็แบ่งเป็นว่าควรยอมรับ
<laughs>
หรือควรแกล้งแบบแบบไม่ใช่หรือว่าต้องยอมรับ
อะไรยังไงต่อ
เพราะเฟิร์นกลัวว่าเฟิร์นไม่รู้ว่าเฟิร์นจะถูก feedback ด้านลบหรือด้านบวกคือเราต้องแสดงตัวไหมว่าใช่หรือไม่ใช่เฟิร์นก็
ไม่กล้ารับกวนเป็นลบเหรอ
<chuckles> ตอนแรกเลิ่กลั่กคือเฟิร์นตอบ delay จนเขาต้องถามซ้ำอีกประมาณ2รอบว่า
ถามว่า
เนี่ยช่อง Palm Day ใช่เปล่าครับที่แฟนที่แบบว่าแฟนพี่เป็นผู้หญิงในช่องนั้นใช่ไหมครับ
อุ้ย เฮ้ย
เฟิร์นก็เลยแบบ <laughs> เข้าใจไหมคือเฟิร์นตลกอะเฟิร์นตลกตัวเองมากคือเฟิร์นซ้อมดังมาตั้งนานอะเข้าใจเปล่า เฟิร์นพยายามซ้อมแบบซ้อมตอบคำถาม แฟนคลับ
คุณทำตัวประหลาดทำไมอ่ะ
ซ้อมถ่ายรูปซ้อมอะไรมาพอเจอเข้ากับตัวจริงแล้วก็แบบ
อ่า <laughs>
อุ๊ยแล้วเฟิร์นก็พูดตลกมากอ๋อเป็นแฟนคลับเหรอคะ แล้วเขาก็แบบเฉยๆเขาก็เฉยๆแล้วเฟิร์นก็แบบแย่แล้ว
อืม
แล้วเขาก็เหมือนกับว่าหันไปเล่าให้แฟนฟังว่าเนี่ยช่องนั้นไงที่เปิดให้ดูอะไรประมาณนี้
อุ๊ยเปิดให้แฟนดูด้วยเหรอ
เออ
อุ้ยใครมาแสดงตัวเลยใคร
ก็ ไม่แล้วเฟิร์นก็เลยแบบว่าถ้าเฟิร์นดูแปลกณตอนนั้น
<laughs> ยังไงเฟิร์นทำอะไรทำอะไรเสลอเสลอบ้างอันไหน
เฟิร์น อยากจะ
<laughs> ทำอะไรที่ทำให้เขารู้สึกไม่ดีหรือเปล่าคุณ
เฟิร์นไม่รู้แต่เฟิร์น
คุณแบกชื่อช่องผมอยู่นะ
เฟิร์นรู้สึกแล้วว่าการเป็นคนดังมันยาก
<laughs> แล้วคุณซ้อมดังมาตั้งนาน
เฟิร์นซ้อมดังมาตั้งนานแล้วตั้งแต่ก่อนรู้จักปาล์มอีกกับการเป็นคนดัง
แต่ว่าเป็นไงเออ
พอเจอกับตัวแล้วมันก็งงๆคือไม่คิดไม่ฝันว่า จะมีวันเนี้ย
<laughs>
วันที่ฝันเป็นจริงอะ
ขอบคุณผมยังขอบคุณผมยัง ขอบคุณผมยัง
คุณ
<laughs>
วันที่ฝันเป็นจริงอะแล้ว
อ้าวแล้วเขาชื่ออะไรได้แนะนำตัวไหม
ไม่รู้
จริงเหรอ <laughs> แล้วไม่คุยไม่ถาม
คือแบบเป็น
บอกเขาว่าแสดงตัวด้วยดิแสดงตัวด้วย
คือแบบ
เม้นไว้
ถ้ารู้สึกไม่ดีเราขอโทษด้วยนะ
วายสวยๆวายสวยๆ
หรือว่าถ้าจะ คอมเมนต์จะชมจะว่าหรือจะอะไรก็นี้ข้างล่างได้เลยอย่าเดินมาว่าเราตัวจริงนะเรา
วายสวยๆวายสวย
รับไม่ไหว
ๆวายสวยๆวายสวยๆ
ว่าอีกแล้ว
อุ้ยตลกตลกโอเควันนี้เป็นเรื่องที่ดีนะเป็นวันเจอแฟนคลับดี
<chuckles> แล้วมันแปลกว่าจัดแฟนมีตได้
ปีหน้าเราจัดแฟนมีตวันนี้ไหม
<chuckles> เขาเป็นแฟนคลับเราเหรอเขาเป็นหรือเปล่าคือยังไม่รู้เลยว่าเขาไลค์หรือเขา
มีสองคนนะ
dislike แล้วแบบ
อ๋อเปิดให้ดูแล้ว
แล้วเอฟเฟกต์หลังจากนั้นอะเพิร์นก็รู้สึกว่าอ้าวทีเนี้ยมันก็ ident ได้แล้วไงว่าเพิร์นอะทำงานที่ไหนอยู่ตรงไหน <chuckles> คราวเนี้ยเพิร์นก็เลยรู้สึกว่า เพิร์นต้องทำตัวยังไงต่อไป เพิร์นยังสามารถนั่ง MRT ไปทำงานทุกวันได้ไหม
แล้วถ้าเจอแฟนคลับระหว่าง MRT ไปเลย
เพิร์นกลัวมากเลยตอนนี้เพิร์นกลายเป็นกลัวเพิร์น panic ไปหมดเลยเพิร์นแบบโรคแบบเพิร์นจะทำตัวไม่ดีได้ไหมคือทำตัวมันไม่ใช่ถึงขั้นแบบ
ปกติเพิร์นก็ทำตัวไม่ดีอยู่แล้วมันไม่เป็นไรหรอก
มันไม่ได้ถึงขั้นแบบทำร้ายคนอื่นแต่มัน
เพิร์นทำร้ายปาล์ม
ไม่แต่ว่ามัน <chuckles> มันสามารถ ลบได้ไหมอ่ะแบบว่าพูดจาลบๆแบบเดิมได้ไหมหรือทุกอย่าง
เพิร์นเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วทุกคนเขา
มันต้องกลายเป็น
คิดว่าเป็นอย่างนั้นคุณไม่ต้องคาดหวังว่าคุณจะเป็นคนดีคุณอยู่ในช่องนี้คุณก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
positive แล้วสมมุติตอนเช้าอย่างเงี้ยไม่ได้ใส่แมสขึ้นรถไฟใช่ไหม
โดนแล้วนี่โดน
แล้วหน้าคือแบบ
แขวนแล้ว โดนแขวนชัวร์
ได้ไหมถึงต้อง ตลอดเวลาอย่างเงี้ยคือทำตัวไม่ถูกแล้วตอนเนี้ยคืออยากอยู่ในห้องแล้ว
อุ้ยกล้องเจิกเลยกล้องเจิก
แต่ว่าขอบคุณนะขอบคุณที่ติดตามช่องก็
ช่องอะไร
ช่อง Palm's Day Pearl's Day
โอ เค ไม่มีเพิร์นเดย์ขอบว่าขอบคุณว่าสวย
ไหว้อีกแล้วเป็นอะไรชอบให้ไหว้
ๆ เราเป็นคนไทยไง ประเพณีวัฒนธรรมของเรา <laughs> ตอนนี้มาอยู่ห้องเพลินอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยนะตอนเย็นก็อย่างที่เห็นนะก็คือสะสมปุ๋ยใส่ผักที่เราจะเลี้ยงเนี่ยเป็นที่เรียบร้อยนะก็ยอดเยี่ยมรอดูว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไงนะแล้วก็ตอนเย็นฝนแม่งตกหนักมากหนักแบบหนักจริงๆอ่ะแค่กูจะเดินไปที่รถอ่ะกูยังเปียกเลยมึงไอ้เหี้ยแล้วตอนแรกอ่ะก็คือแบบตั้งใจจะมารับเพลินไว้เพราะว่าคือเพลินลงจาก MRT ใช่ไหมแล้วเพลินอาจจะต้องเดินมาแล้วก็คิดว่าฝนมันตกหนักแน่เลยแต่ว่าตรงเนี้ยมันไม่ค่อยหนักก็เลยเพลินเจอขึ้นมาเจอกันที่ห้องแล้วขึ้นมาเจอกันที่ห้องก็ถ่ายนะเรื่องนั้นที่คุยกันนะให้มึงฟังนั่นแหละประมาณนั้นสนุกสนุกแล้วก็ตอนเย็นกินเป็นพิซซ่าไปนะเป็นพิซซ่าโดมิโนจริงๆเพลินซื้อมาตั้งแต่เมื่อวันก่อนแล้วมั้งไม่ใช่เมื่อวันก่อนเมื่อวานที่ไปโคราชอะแต่ว่ากูกลับมาแล้วกูแบบไม่ได้กินแล้วเพราะกูกินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็เลยแช่ตู้เย็นไว้แล้วก็เก็บมากินวันนี้นะไม่รู้1วันมันกินได้มั้งไม่น่าเสียหรอกมั้งแค่วันเดียวแล้วก็บอกไปอย่างว่าอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะตัดคลิปนอนนะยังไงก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชมวันนี้นี่ถ้าปีหน้าเราครบ 1,000 Subscribe นี่เราน่าจะจัด fan meet วันนี้นี่ไหม ให้มากันประมาณ 3-4 คนอะไรเงี้ยมันดูเป็นวัน fan meet อะคือแบบทั้งที่กูก็เจอเพลินก็บังเอิญเจอแล้วมันมีเรื่องบังเอิญอื่นๆอีกเยอะมากเลยนะเว้ยที่กูแบบเชี่ยทำไมทุกอย่างมันเกิดขึ้นวันนี้ว่าแบบเพื่อนของเพื่อนกูไปรู้จักกันแล้วเพื่อนกูมีเพื่อนอีกคนหนึ่งกูมีเพื่อนเรารู้จักกันเฮียอะไรก็ไม่รู้แบบหลายอีเวนต์อะวันนี้แบบคือแบบกูตกใจเลยนะกูแอบแบบเฮียหรือวันนี้มันมีเกิด incursion วะจักรวาลเราจะชนกันแบบมั่วซั่วหรือเปล่าแต่ว่า ก็ไม่มีจนถึงตอนนี้ก็ไม่มีกูคำพร่ำเพ้อไปเองนะ ก็ประมาณนั้นขอบคุณทุกการติดตามรับชมแล้วกันเดี๋ยวตัดคลิปแล้วยังไงก็ Happy Birthday คนที่เกิดวันนี้มีความสุขมากๆนะครับดีใจที่ได้เจอทุกคนสวัสดีจ้าครับบ๊ายบาย